เวลา 17:40 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.กระทรวงยุติธรรมร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน จัดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2547 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติดและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่สำนักงานปปส.เมื่อปี 2546 ให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินมีหมู่บ้านชุมชนเข้าร่วมจำนวน 26,507 แห่ง จากนั้นพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 จำนวน 1,053 แห่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจและเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการพัฒนาและต่อยอดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนตั้งแต่การเฝ้าระวังการป้องกันปัญหาในกลุ่มเป้าหมายต่างๆและการสร้างกำลังใจให้อภัยให้โอกาสดูแลช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้กลับคืนสู่หมู่บ้านชุมชนบนแนวทางสันติวิธีเพื่อช่วยประคับประคองพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถหลุดพ้นจากปัญหายาเสพติดและสร้างสังคมที่ปลอดภัยได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดใจความสำคัญว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศการจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนต้องสร้างชุมชนให้มีความมั่นคงเข้มแข็งให้สมาชิกในชุมชนมีความเข้าใจเรื่องยาเสพติดมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาตลอดจนมีความเมตตาปรารถนาดีต่อกันพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจข้าพเจ้าจึงมีความชื่นชมที่โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนมาโดยตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานและสมาชิกในชุมชนทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุขขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขสวัสดีมีความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ดีงามทุกเมื่อไป จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดรวมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็นประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจในการบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อให้ราษฎรอยู่ดีมีสุข นิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจากพื้นที่ต่างๆเช่นบ้านดอนมูลตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนสนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์รวมทั้งส่งเสริมทักษะกีฬาฟุตบอล บ้านห้วยหามต่างตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูสนับสนุนเงินทุนองค์ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและปลอดอบายมุขเช่นกลุ่มทอเสื่อกกกลุ่มทอผ้าและกลุ่มทำไม้กวาดถางมะพร้าว และบ้านมะเดื่อทองตำบลเขาล้านอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดร่วมกับเยาวชนกลุ่มเสี่ยงให้มีทักษะอาชีพตามความต้องการและความถนัดโดยใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นเช่นการทำกระถางจากกากใยมะพร้าวการเลี้ยงปลากัด